โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy วันนี้นะฮะเราอยู่กันใน
สวัสดีค่ะ
Minecraft Weekly นั่นเอง
วู้วู้วู
ซึ่งวันนี้นะฮะก็ตามธรรมเนียมก็คือเอาพี่ขวัญมาก่อนแล้วแหละนะฮะเป็น
้
luckyblock Knight นั่นเองอันนี้รู้สึกว่าจะยังไม่เคยเปิดด้วยซ้ำนะเออแล้วก็วันนี้เป็นวันพุธนะครับจะลงคลิปเป็นวันแรกเราก็จะค่อยๆลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็น่าจะจบที่วันอังคารหน้าหรือว่าวันพุธหน้านี่แหละนะก็นับไปเจ็ดคลิปอ่ะเอ๊ะว่าทำไมเกาะมันหายไปอันหนึ่งวะ <laughs>
<laughs>
เอ้ยโอเคเดี๋ยวผมก็ประมาณนี้นะฮะก็แขกรับเชิญในวีอ่าวีคนี้นะครับก็ คิดว่าอาจจะมีแขกรับเชิญคนเก่าๆมาบ้างแล้วก็มีคนใหม่ๆนะถ้าคิดอ่าถ้าสมมุติว่าชวนได้นะไม่รู้ว่าจะเขาจะว่ามากันหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับอยากให้ใครมาคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ
ครับผม
โอเคมาวันนี้เราจะเปิด Lucky Block Night กันนะฮะอย่างที่บอกนะครับซึ่งพี่ลอง test แล้วมันไม่มีปัญหาเวลาเล่นคนเดียวนะแต่เล่นสองคนเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
เซิร์ฟดับแน่นอย
อย่าพูดสิแล้วก็ Lucky Block อันเนี้ยมันจะชอบสร้างสิ่งก่อสร้างแบบใหญ่มากๆเลยนะอย่าวางติดกันเด็ดขาดเลยนะ
<laughs> โอเค วู้
พูดปุ๊บเลยปั๊บ
<laughs>
โอเคมาแล้วเอ้ยได้เล่นสักทีต้องลบ
<laughs>
Minecraft ลงใหม่อะทุกคนคิดดูดิ
ครับผม
มาเริ่มเลยนะสามสองหนึ่งเปิดปั๊บอู้
จัดไป โอ้
ขอขอให้อย่าบั๊กหลุดนะระหว่างคลิปอะขอให้อย่าบั๊กหลุดนะไม่ไหวแล้วนะแต่มานั่งลบลงใหม่เนี่ยนานมากเสียเวลาทำมาหากินเนี่ยสองทุ่มแล้วเนี่ยเฮ้ยได้รองเท้าอะไรมา
อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> หุยหุย หุยเพชรมาแน่อ้าว
ไม่ลง <laughs> อุ้ย iron นี่เราก็ได้ไออันนี้อะไรอ่ะ
เพชรมา ว้า วเมลอนก็ยังโอเค อย่ามายุ่งครับ มันคือของผมครับ
เขาจะขอดูหน่อยสีส้มอ่ะ
มันคือแร่เจม
เออ
เธอจะนับปะล่ะแร่เจมอ่ะ เธอจะนับปะล่ะ
ไม่นับ แต่เอาไปคราฟได้นี่
อ่า
น่าจะได้นะ
ใช่ ค่อยๆไปคราฟชุด
เฮ้ย ได้เสื้อกางเกงรองเท้าอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอุ้ยอุ้ยเขาลืมไปว่าเขาปิดสัตว์ประหลาดไว้แล้วทำไมมันตัวนี้มันมืดๆวะ
นี่แน่ อุ๊ย
ใช่ไหม อ๋อมันมันฟ้าจะมืดแล้ว
อ้าว อ๋อ มันคือ multi iron แต่ว่าเราสามารถทำเป็น iron ธรรมดาได้
ชึบ ชึบ อันไหนไอ้ที่เธอ
เยี่ยมอุ๊ย
drop มานะ
ใช่
เฮ้ยทำไมตัวนี้
เพราะว่ามันต้องมาอีกแล้วล่ะ เพชรทองอุ๊ยได้เหมือนเดิม
เธอตัวตรงนี้มันมืดแปลกๆไหมเธอว่า
ไม่เขาปกตินะ เขาไม่เห็นมืดนะ
เธอรู้สึกว่ามันสว่างแค่ตรง beacon น่ะแล้วตรงเนี้ยก็จะมืดๆอ่ะเอ๊ะท้องฟ้ามันก็สว่างเอ๊ะแปลกๆว่ะ
สว่าง ของเธอมันไม่โหลดหรือเปล่า
ไม่รู้วิดาบอะไรสีชมพูฟุ้งฟิ้งสิบเอ็ด damage
<chuckles>
ได้ชุดมาเอนเดียมบูท
เจ็ด damage เองเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไร
ไหว เธอได้อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยจ้ะ
เฮ้ยเขาได้ขวาน
เขาได้นานแล้วไม่ต้องอวดหรอก
ขวานเจ็ด damage อุ๊ย ได้ทองมาอีกแล้ว
เออเออเออเคน
อุ๊ย <chuckles> เธอติดอะ เธอติดตรงบล็อกอะ
เฮ้ย เคนเขาลืมบอกว่าเขาลืมใส่สูตรแหละดีนะยังไม่ตาย
สิ่งก่อสร้างอะ ใส่สูตรเดี๋ยวนี้ ยา monster มา
เรียบร้อยเปิดสูตรแล้วไม่ต้องกลัวตายแล้วเอ้ยอะไรฟ้าฟ้า
monster มาจ้า
Thundering Thundering Rod ต้องใช้
<gasps> อุ๊ย เขาเจอขวานแบบโหดมาก
ไม้สติ๊กสายฟ้าเนี่ยขอลองหน่อย
ยะ
บ้า
โอ๊ย
โดนตัวเองด้วยอะประเด็นอะ
อุ๊ย อย่างรุนแรง อุ๊ย เขาได้อะไรอ่ะ
แต่ถ้าชุดเราถึกกว่าก็ไม่ได้ไม่ปัญหา
เขาติดอยู่ใต้บ้าน
ก็เนี่ยติดอยู่ใต้บ้านเลย
อ๋อ ติดอยู่ใต้บ้าน ก็เมื่อกี้อยู่ใต้บ้าน
ประตูก็เปิด ประตูก็เปิดได้ติดอยู่ใต้บ้านเลย
อู้ iron ขอบคุณนะ อุ๊ย ขนมปัง
ขนมปังฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าเฮ้ยได้ iron สักทีอ้า
ไข่อะเป่า อุ๊ย
เคนมาเปิดอะไร
ฉันได้สิ่งก่อสร้างอีกแล้ว
เราก็ติดอยู่ข้างในพระเธอเนี่ย
<chuckles> แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ ที่ได้มาใหม่อ่ะ
ไม่รู้โอ้ย
อ๋อไม่มีของเหรอ
เออมันเหมือนปราสาทเลยนะ
ใช่ แต่มันไม่มีของเหรอเหรอเหรอ
เธอเดินทั่วหรือยังฮึบไอ้บล็อกชมพู
ไม่มีนะ เธอจัดการมันหน่อยจัดการมัน
อื มต้องทำอะไรหรอไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
จัดการมันสิ เดี๋ยวเขาตาย อุ๊ย เขาได้ดาบมาแล้ว
<laughs>
อ้าฮะ แล้วเธอทิ้งที่ให้เขาแบบนี้เนี่ยนะ
โดนไปซ่าดังอ้วนนี่
ไม่
ปิดให้แล้วแหม
ตกใจหมด
โอ้ ว้าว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 เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
ว้า ย
ฮึบ
เขามี candy ไปกินด้วยแหละ
ฮึบ ฮึบ ฮึบมันต้องมาแล้วจะเพแล้ว
<laughs> ว้าย มอนสตี้มาอีกแล้ว
สู้ๆนะ
ไม่สอะ
<laughs>
อ่าอยู่ตรงไหน ที พี ไปหน่อย
อ้าอ้า
มาแล้ว
อ้า
ว้าย
อ้า
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า สมน้ำหน้ากระหัวเจาะ
ไม่กลัวนะ อ้าอ้าอ้าอะไรยังวะเนี่ย
กระหัวเจาะ เธอได้นั่นอีกแล้วอ่ะ เออเหมือนคุกก็แหละของเธออะ
ของเธอแบบของเธอเหรอ
ใช่
มันคือคุกคุกคุก
เขาจะสุ่มแล้วเขาได้เพชร อะ
เฮ้ยมันมืดจริงๆนะเนี่ย
ได้มัน
เขาเห็นมันมืดจริงๆนะ
เขาได้มัน
นี่หายจริงด้วยมันมีเมฆโถเอ้ยเคเอ็นมั่วบอกว่าเหมือนกันเหมือนปกติ
ก็ปกติ อ่าของเขาก็อ้า
ปกติตรงไหนไม่ทราบฮะ
เขาก็เห็นปกติ อ่า
เฮ้ยอ้า ติด ติดอะ
<laughs> โดนขังลืม โดนขังลื
แบบว่ารอดอะนะครับ
ม
อืม
เฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ
เออเออเออ
เฮ้ย <laughs> โดนขังลืมอีกแล้วโอเค
เค เอ็น น่ะ
<laughs>
พี่ขวัญจงใจฆ่าพี่พีไว้ทุกคน
ไม่ได้จงใจฆ่าเว้ยทุกคนมันเปิดแล้วมันได้เองอ่ะพี่จงใจที่ไหนอะฮัลโหล
อย่าเธอตั้งใจทำลายร่างกายเรา
ไม่ได้จงใจอ้อยได้อีกแล้วได้แต่อันเนี้ยมันไม่มีของเนี่ยก็ให้มาจังเลยนะ
ทำไมฉันไม่ได้เล่ ทำไมฉันไม่ได้เล่ ทำไมฉันไม่ได้เล่
สมน้ำหน้ากระหัวจะอะอะอะ
ทำไมฉันไม่ได้เล่ฉันอยากได้เล่ฉันได้ดาบชมพูมาอีกแล้วนะ
เย้
<laughs>
ไอโอเค แกจะแกล้งฉันเหรอ
ไข่เก้งไม่มีเอาทำไมตัวนี้ยาวเลย
แกแกล้งฉันว้าวฉันออกมาสู่ ข้างนอกได้แล้ว
ทำไมตัวนี้หินยาวเลยอ่ะ
เอ๊ะหรือว่าข้างบนมันก็แอบมีของอะทุกคนมันมีข้างบนด้วยอะ
มีข้างบนมีข้างล่างมีพร้อมๆกันปะ
เราต่อขึ้นไปดูดีกว่า อ
หุย
ื ม
อุ้ยไม่บอกดีกว่าได้อะไรเอ้ย ไม่บอกดีกว่าได้อะไร อืมไม่บอกดีกว่าได้อะไร
อะไร อะไร
<laughs> ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย
อะไรได้อะไรบอกมา
สุดยอดไปเลยนะครับเนี่
ได้อะไรบอกมา
ย <laughs>
ได้อะไร
เอ๊ะเอ๊ะแบบนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
อ้าวหายเลยเคน
อ้าว sorry นะ
มันคือ multi iron block อะเธอบอกว่า
เรา ไม่ได้ตั้งใจ
multi iron มันสามารถ craft ได้นี่
เอ้ามันต้องเป็นเหมือนเหมือนแร่เฉยๆเธอที่ไม่ใช่บล็อกมันมีบล็อกด้วยเหรอ
มีเมื่อกี้เขาได้บล็อก
เขาไม่ได้เก็บอะ แล้วมันแตกออกมาได้เป็น multi iron เป็น ingot ปะล่ะ
ไม่แตกไปได้
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่า
ว้าวเพชรเป็นร้อยอะครับบอกเลย
ใช้เป็นร้อยเลยเหรอ
จริงหมดแล้วเขาเปิดหมดแล้วเธอเปิดหมดยัง
โหดเกินเหลือสิบเอ็ดกล่อง
เฮ้ยทำไมช้าจังอะคุณดึงเกมเหรอ
เอ้า ผมค่อยๆเปิดก็พอแล้ว
ผมออกมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วฮะ
อุ้ย
โอ๊ะอ่ะเคหายไปตะตะตะ
ผมเปิดได้เตียงอะไรอีกแล้ว
เอ้ยเธอเธอได้เป็นเหมือนแบบถ้ำถ้ำหนึ่งขึ้นมาเลยนี่หว่า
ใช่ เอ้าที่นี่ไม่มีอะไรนี่
ขุดท้ายละ
ในห้องนอนนี่ไม่มีอะไร
เร็วรีบเปิดแล้วชักช้าเสียเวลาเข้าใจไหม
เปิดอยู่เนี่ยครับคุณพี่อย่าเร่งสิครับ
วัย วัยรุ่นมันใจร้อนอ่ะเข้าใจแหละว่าเธอแก่ก็เลยแบบ
คุณพี่วัยรุ่นเหรอคุณพี่แก่ไม่ใช่เหรอคุณพี่
ช้า ยี่สิบสี่นี่คือวัยรุ่นนะครับแต่คุณ
แก่ครับแก่ครับแก่ครับผมผมก็แค่ยี่สิบหกครับผมแค่ยี่สิบหกครับคุณคุณบูลลี่ผมไม่ได้นะครับเรื่องอายุเนี่ยฮะ
แต่คุณเนี่ยจะยี่สิบแปดแล้วนะครับ คุณจะยี่สิบแปดแล้วนะครับ คุณจะหงำแล้วครับ
คุณบูลลี่ผมไม่ได้นะครับ
ก็คือ ยี่สิบหกก็แย่แล้วคุณจะยี่สิบเจ็ดแล้วไม่ใช่คุณยี่สิบเจ็ดแล้วไม่ใช่เหรอ ยี่สิบหกลองยี่สิบหก
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
<laughs>
คุณมั่วเปล่า คุณจำผิดคนเปล่า
เปิดหมดแล้วเหรอ
เปิดหมดแล้ว
อย่าขึ้นอะไรยี่สิบเจ็ด
แหม มาองมาอิ่ว ตีปากแตก
มา มาวัดได้ผมอ่ะเพชรเป็นร้อย
เออ
ใส่หมดอย่างวะเนี่ย ไปมืดแล้ว ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ
ผมมีเพชรสีชมพู
ไม่นับ
นะ
โอ้
<laughs> เพชรเป็นร้อย <laughs> แพ้เหรอ ว้า
<laughs>
ย ตอนแรกคิดว่าเธอจะชนะแล้วเนี่ยเธอโกหกเขาเหรอ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่พูดเยอะ
เธอโกหกเขาอะดิก่อนหน้าเนี้ยอ๋อ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เฮ้ยเธอมันเธอมีสถานะอะไรด้วยอ่ะเธอขี้โกงเหรอ
แล้วสถานะ speed เฉยๆเนี่ย ก็ไม่เห็นจะ
อ่าโอเคงั้นมาสามสองหนึ่งมาปุ๊ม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 
speed ตรงไหนเลย เฮ้ย เขาไม่ยาวอะ
อย่าละถือเขาถือปลาอยู่เนี่ยกลัวยาเหรอ
<chuckles> ใช่ เหรอ
เนี่ยปลาเนี่ยปลา
ใช่ปะ อ๋อ
ปลาแซลมอนย่างเนี่ยฮัลโหล
อ๋อเหรอ กลัว กลัวจังอ่ะ ก็ไม่มีแอปเปิลเลยอ่ะ ไอ้นี่แหละ
นี่แน่
ว้าย
นี
นี่แน่
่
นี่แน่
อืมอืมมาดิครับ
นี่แน่ ก็มาดิครับเอามารัวๆเลยยังได้ครับ
มาดิครับ มาดิครับมา
จังหวะเนี้ยครับเอามาดิครับ
เออ เออ
โอ้โห
เออ
อืมคุณคิดจะสู้กับผมเหรอ
เออ เออ
มันมัน
อืม
อ่า คุณไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่ชี้
คุณไม่เจ็บเลยเหรอ <laughs> จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
ไอ้
จังหวะนี้แหละ อุ้ย อุ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ไอ้ ไอ้
ที่เราจะพิชิตเขา
ไอ้ไอ้แหละ
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
ไอ้แหละ
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ ทำไมเลือดมันรีเร็วจังวะ
เอ้ย
ชุดเหรอเป็นว่าชุดเหรอ
เอ้ย เป็นบอชุดแหละ เป็นบอชุดแหละ
เออ
เอ้ย เอ้ย
เออ
นี่แน
ไอ้
่
ไอ้
นี่แน
ไอ่้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเป็นศึกที่ดุเดือดมาก ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับ
ฉันจะพังยังวะ
จังหวะนี้
อยากกดดูจังเลย
ว้าย เสื้อฉันพังไปแล้วนี่
อ้าวเราจะพัง
เธอไม่เห็นจะบอกฉันเลยเธอไม่เห็นจะบอกฉันเลยว่าเสื้อฉันพังไปแล้วนี่
เพิ่งพัง เพิ่งพังเมื่อกี้เพิ่งพังเมื่อกี้เพิ่งฟาดเมื่อกี้แล้วมันแตกไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่นอนแล้ว
โอ๊ย เจ็บจังอ่ะเฮ้ยแล้วเปลี่ยนของได้ไง
เปลี่ยน ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
อ่ะ <laughs> เปลี่ยนของได้ด้วยว่ะ อ้าว เปลี่ยนของได้ฉันก็เปลี่ยนได้
ออกอาวุธ
เอ้า เอามามา มา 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 โคตร โคตรแย่เลย คิดว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วสู้ต่อตามนั้นเถอะเอ
เปลี่ยนได้ดิเอ้ยบวกใคร้แตกอะบวกใครแตก
ย ไอ้ย แป๊บนึง
ไม่มีการล้อ
หมวกแตกก็เปลี่ยนดิ
ไม่มีการล้อเฮ้ยเขาไม่บอกเพชร
หมวกแตกก็เปลี่ยนดิ
เขาไม่บอกเพชรอ่ะ
เออ เออ หมวกเพชรแต่ก็ไม่ได้กันอะไรเลยนะ
ออกอาวุธ เฮดีทำไมอ่ะ
ไอ้
ออกอาวุธ
เอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมฮะจะเอาใช่ไหม
อ้ากางเกงกางเกงจะแตก <laughs>
เอา อะไรกันครับเนี่ย
กางเกงแตกแล้วตายเลยเหรอ
เงอก็กางเกงมันกันน่ะ
<laughs> เฮ้ยแบบอย่างอื่นเขายังเหลืออยู่ครึ่งนึงเลยอะ
อืม อย่ามาพูดเนี่ยเขาเปลี่ยนกางเกงใหม่แล้วตีที่เข้าปะ
ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
เฮ้ย ก็เข้าอยู่นะ ทำไมเราไม่ชนะต่อสู้เคเลยอ่ะ ทำไมอ่ะโอ้ยแต่ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้เราก็ไม่ได้แบบว่าแพ้ขาดลอยนะพอดีก็ชนะนับเพชรนับทองอ่ะทุกคนอืม
แต่เราไม่ตายนะ
เฮ้ย
โอเคครับผมวันนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน Lucky Block Weekly เต็มสัปดาห์กันไปเลย วันนี้ไปแล้วนะครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย